ครั้งที่สามสิบสี่ วันที่สาม เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บัดนี้วันที่ สาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบสี่ ที่ข้าพเจ้า นางสาว Worradachopbun ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะโต ธัมมังนะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุทโธ คุเนหิ ภารมโนธานิ ปรามิหิจทิสสติ ยาวาชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตจักกวาเรสุอัคครา คัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สักขะโมคถัง สักเคกาเมจรูเปคิริคารตเตจันตระจันตริเขวิมาเน ทีเประเถจคเมตารุวนะหะคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวชาระทาราวิสเมยัคขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยามุนิวะมุนิวรวจนังสัทธาโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา บทสวดปุพพนะ บุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสรณคมนปถะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังธัมพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมหุตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวยังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมหุตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมหุตุสัพพทา บทสวดติรัตนปนมคาถาพุทธังนะเมรัตนะพุตตสีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนะพุตตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะพุตตสุสิรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสาริตวัตถุวิเศษภูตังยันอัญโยยายุตตะคุณาโยขวาสัพปวัตตังอสุมิ ตะยัมหิปิ ตะเทวะ ยะถา ทิฏฐันเต เอกัง วินา ตัตถิตะระเม สมะสัมภะเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนจะปะตุภูตังคัมภียามิสายังตะปิ พุทธัสสตัง วิญญูหิปันทิตะชะเนหิวิญญะรูปังโลกัมหิเอเกหิจิกะทันจุปะรับพานิยังเกสจิสุทธุวิธิตังสุนากายตายะนะเมหิเยวะชนะตายะสุวิตัมปะสุวิสุตัมปิสัมมุปัสสตังมนสิสุทธาปัสสะสถานังปุญญัตถิกานามะสมุตตมะปุณณะภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขสารนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัญชิกิริยายายุปนิสายยัตถังสัมมากิเลสมะสสัมมาลโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐปุสะเลหุปะเสวนิยังอะเยหิจาปิสรนังคมานิยะเมวะตัสสะหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะ อันทิรัตตินทิวังคณะเนสุนามัสสมนาปูเชมาจะปิสสตังสุปนะสุปสันนจิตตาตัทธานุปาริจาริยังสทารตาจัปุญเยนะตัทธาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะ จะสภาปิสวัตถิโหนตุ โยเจทะธัมมะวินายังหิมาปามานะภูโตโลกุตตราภิสัมมโยนิยะโตสุโพชังตัสโสปนิสยาจยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปะริจิตโตสุปาสัทธากาโร